เจริญพรโยมนะก็หลังจากกลับมาจากจังหวัด ฉะเชิงเทราโยมเดินทางมาตั้งแต่บ่ายโมงโยมตอนนี้ก็ จะ3 ทุ่มแล้วโยมนะก็รถยังติดอยู่นะตอนนี้เพิ่งแต่ขึ้นเขามาทางช่องตะโกโยมนะก็โอ้ติดกันหลายขบวนแบบเป็นหมื่นๆคันเลยโยมนะหลายร้อยหลายพันคันเลยนู่นติดไปถึงนู่นอันนี้ก็อยู่ในป่าในดงโยมนี่หันไปข้างหลังอีกนู่นโอ้โยมเอ้ยนี่อันนี้ยังไม่สุดนะโยมนี่แบบล้อมรอบเลยนะนู่นไปถึงนู่นนะโอ้ไปถึงจังหวัดสระแก้วโยมปราจีนบุรีนู่นโอ้แบบหลายร้อยกิโลนะตั้งแต่อาตมาได้ดำเนินเดินทางมา นู่นดูพนักงานขับรถเนอะโยมเนอะนู่น นู่นนู่น
เดินหน้าต่อไปครับ
เดินหน้าต่อไปมองเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นครับเห็นแต่ลูกตา
ไม่ค่อยเห็นบ่นะ นี่โยมเอ้ยบรรยากาศในตอนนี้ ก็คนก็เริ่มลงมาแล้วโยมนะ เนื่องจากรถไม่ขยับนานเลย นะรถมันไม่ขยับเลยโยมก็อยู่ แต่ที่เดิมนิ่ง นิ่งเลย นะนูเดอร์นูเดี๋ยวจะให้ดูไปทางนู้นนะ โอ้แบบเยอะมากเลยนะนี่ อันนี้ก็ไปทางข้างหลังอีกเข้าไปในป่า ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าไม่รู้ นะนี่ก็ให้ดูข้างหลังนะ บริเวณข้างหลังนี่โอ้ แบบรถเขาไม่ขยับเลยนะ โอ้พระก็ นะมาได้กลับวัดดอกโยมวันนี้นะน่าจะไปถึงดึกโยมนะ 4-5 ทุ่มโยม ก็เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วยเนอะนะ เดินทางโยม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ ดูพนักงานขับรถเราโยม โอ้ ง่วงนอนแล้วมั้งนี่ปวดท้องโยมนะปวดขี้แล้วนะก็
เรื่อยๆครับ
หนูมือดู
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> พนักงานขับรถปวดขี้แล้วโยมเนาะ เมื่อดูบรรยากาศในตอนนี้นะ ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้จะพามา รับชมรับ ดู ขบวน รถกว่าหนึ่ง หลายหมื่นคันโยม หลายร้อยโอ้มีรถปอเต็งตึงอยู่ข้างหน้าด้วยเนอะน่าจะเป็นอุบัติเหตุ โน่น่าจะมีอุบัติเหตุโยมมีรถกระพริบกระพริบข้างหน้าด้วย นี่ อ๋อมีอุบัติเหตุต้าหนู อุบัติเหตุข้างหน้า นี่อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะ ในตอนนี้ นะในกลางทุ่งนา จะมีรถติดเยอะแยะมากมายเป็นหลายร้อยหลายพันคันหนู โอ้ต้องรีบเคลียร์ไม่งั้นรถเนี่ยติดแน่นอนนะ ไปไม่สามารถเดินทางต่อได้โยมนะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแล้วก็เดินทางไป นะก็รถปอเต็งตึงข้างหน้า น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดู โอ้แบบวิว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 เลยนะ โอ้อยู่ตรงนี้เองไม่ไกลหรอก นี่อันนี้ก็สำนักงานข่าว สันติเดลินิวส์โยมนะ หนูโยมหนูเห็นไปทางนู้นได้ไหมหนูรถติดกันเป็นขบวนเลยหนู โอ้หนู นี่แบบตามป่าตามอะไรนี่ที่เราเห็นทั้งหมดเลยนี่ โอ้นี่แต่เนื่องจากใส่รถให้ไฟ มันส่องมาโอ้ อ้าว นี่ เราต้องรอสักพักหนึ่งก่อนอันนี้เราก็เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราโยมตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายขบวนเปลี่ยน
ซ้ายหน่อยครับซ้ายหน่อย
ครับผมครับผมซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยอ่ะเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไปนี่ไปนี่ไปนี่ พอ นี่รถปอติงตึงอยู่ นี่ ชนรถเขาด้วย นี่ เดี๋ยวรถโดนระวังครับทีนั้น ไฟไหม้ด้วยโยมนะ ไปเลยโอ้ นึกว่าอะไรนี่ โอ้หนูเห็นไหมหนู ฮะ ไหน ข้างหลัง เห็นควันนะตอนนี้ความรอแล้วรถเราได้ไปแล้วเย้ น่าจะมาติดข้างหน้าอีก โยมนะพาญาติโยมมาดูนะบรรยากาศการเดินทางในวันนี้หลังจากที่เราได้ดำเนินทางกลับมาจากจังหวัด นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องระมัดระวังนะนี่ก็เนื่องจากรถเยอะโยมนะ ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้ดีเพราะว่า นะเดี๋ยวค่อยดูข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร นะ รถก็ติดเป็นธรรมดา นะติดเยอะแยะมากมายเลยนี่ โอ้ไม่ก็ เป็นอะไรที่ perfect มากเลยอ่ะซึ่ง ตั้งแต่ ในช่วงเทศกาลนี้ก็จะเป็น นะเช่นนี้โยมนะ ช่วงในเทศกาล นะไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่ นะเข้าพรรษาออกพรรษา นะหรือว่างานอะไรก็ตาม ต่างๆนานาเยอะมากมายเลยอ่ะ ซึ่ง นะทุกปีโยมนะแต่มัน ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะขับเคลื่อนไปถึงไหนได้ อาจจะเกิดเหตุไฟไหม้ในท่ามกลางระหว่างป่าซึ่งรถปอติ๊กตึงรถ อันนั้นก็ได้ เขาก็กำลังจะออกมาอีกแล้ว นะ ลงอีกแล้ว ขึ้นแล้ว นี่ก็ขอยุติการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้แต่ก็เรามาคุยกันก่อนนะ นี่บรรยากาศ โอ้แบบเป็นอะไรที่เยอะมากในรูปมันอาจจะน้อยนะแต่ถ้ามาเห็นในจริงๆก็เยอะมากเลยอ่ะ เจริญคลังนะโยมเอ้ยนารนามเคยจะเนาะดาเราโมปิสระบีตระชงายสระเล็กก็ตะบงเจิงเอนาก็ควายเตียงใหญ่เตียงตาครบอ่ะเรื่องเนี่ย ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังจิตกำลังใจ ไว้กับการได้ ทำคลิปต่อๆไปด้วย นี่รถก็ได้ดำเนินเดินทางไป ยังทิศต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ทิศทั้งสี่หรดีปัจจิมพายัพก็ตาม ซึ่งเราก็จะได้ นะเดินทางไปกันต่อ <laughs> นี่ โอ้รถเจริญนะโยมเอ้ยเนี่ยเราเคยจะเดินนี่ นะนี่ โอ้ เป็นอะไรที่แบบ นะ limited มาก limited นะนี่โอ้นี่รถก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่อย่างปลอดภัยโยมนะปลอดภัยไม่พอเราต้องปลอดโปร่งด้วยนะ ต้องปลอด นี่ ในช่วงเทศกาลก็แบบนี้นะก็มี รถนะติดกันเป็นประจำตอนนี้ขับเคลื่อนกันได้แล้วโยมเอ้ยนะ ก็ต่างคนต่างไปแล้ว นะเมื่อกี้ก็ไปติดอยู่ <coughs> ในช่องเขา คนละหลายชั่วโมงโยม นะตั้งแต่1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม นะจนจะ4 ทุ่มแล้ว นะก็เพิ่งดูเวลาก็3 ทุ่มกว่าแล้วโยมนะ เอ้โห แต่เรายังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะไปติดอะไรบ้างนะแต่ว่า นะ เราก็ได้หลุดพ้นมาจากห่วงพันธะ ที่ตรงนั้นแล้วก็คือมันขยับไม่ได้เลยเคยจอดแงกติดอยู่แต่กับที่เดิมนะวันนี้เราก็ได้หลุดพ้นมาแล้วขอเจริญพรเด้อ
รอบที่หนึ่งครับ
รอบที่หนึ่ง
เมื่อกี้เห็นมันเหมือนมันจะมีเรื่อง
รอบที่หนึ่งจะมีเรื่องกันละ จะมีเรื่องกันละนะโน
มีอะไรก็ใจเย็นรถมันติด
มามีอะไรก็ใจเย็นๆนะโยมนะ
รถมันติดใจเย็นๆมา
รถมันติดนะใจเย็นๆกันนะ
อืม
โอ้
จะเข้าที่ไหนนะ
ดูเด้อนี่
บุรีรัมย์
โอ้รามเคยคุยแน่โยมโอ้ยรถจบโอ้ยครั้งเลยเต้
เราขึ้นเขาเหรอ กำลังจะไปขึ้นอีก
นู่มือนู่ อันนู้นไม่อเดลเคยเพลิงนู่เม็ดเลยเต้ เมื่อตาเพลิงรถจบนู่นไปตกเป็นดังโยมอยู่เต็มป่าเต็มเขาเลยนู่ นะไม่ธรรมดาที่ไหนนี่โอ้นะคนเฮกลับบ้านโยมนะไม่ต่ำกว่าโอ้ยตั้งแต่
เป็นแสนคน
ในที่เป็นหมื่นๆแสนๆคนมั้งนี่ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานี่มาติดกันอยู่ช่องเขาตะกิวทางนี้ก็ทางไป ไหนติ
เข้าบุรีรัมย์
นี่เข้าบุรีรัมย์นี่โอ้
ทางเดียว
อันนี้ขนาดทางที่ ว่ามีคนน้อยแล้วนี่โอ้ยนี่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  มือเด้อนี่นี่ นี่นี่ตอนนี้พูดตรงนั้นอยู่มันสว่างน้อย
ไม่ค่อยวิ่งสองแถวนะทางนู้นให้วิ่งทางนู้นทางนี้ให้วิ่งทางนี้ได้นี่มีกลวย ไม่นะ
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร